สวัสดีครับกับ LINE Rangers Special Stage รอบเย็นครับ โอเค ไม่รู้จะจบหรือเปล่านะ ก็คืออย่างที่ว่าครับ บางทีก็สะดวกบ้างไม่สะดวกบ้าง ถ้ามีจังหวะก็จะรีบทำให้เลยครับ ยังไงมันก็ต้องเล่นอยู่แล้วไง แต่บางทีก็อยากอัดด้วยไง อยากให้ดูว่าความเป็นไปในแต่ละวัน จะรู้ว่าไม่ได้โกงนะเว้ย แต่คนดูเขาก็คงไม่ได้ว่าโกงแล้วละมั้ง เปิดได้แต่ละตัวแย่เหลือเกิน สูตรเดิมครับ เจอการพัดกลับครับ เราไม่ปะทะครับ จังหวะว่างๆก็ปั๊มไปครับ แช่แข็งครับ จังหวะนี้ก็ปั๊มไปด้วยครับ เบรกอีก3วิ 1 2 3 หายพอดีแล้วนะ ไม่เป็นไรติดโล่อยู่โอ้ยลืมเมเทโอครับ ไม่เป็นไร ยิงซ้ำที่หลังก็ได้ ใช้หมดไปครับ Battle Mode ผมคงจะลงน้อยน้อยลงนะ เอาแค่60พอ 80 รู้สึกว่ามันจะยากเกิน เอาไว้ให้ได้ไอตัวนั้นก่อน อะไรวะ ตัวคีย์บอร์ดอะสกายไลเดอร์ป่ะ ถ้าได้ตัวนั้นมาด้วยก็น่าจะช่วย buff ช่วยโจมตีด้วยไง อย่างร้อนเนี่ยมัน buff ก็ดีก็จริงอะแต่มัน ตีเดี่ยวธรรมดาตัว4ดาว จากนั้นมันตัว8ดาวไง buff ทั้งโจมตี buff ทั้งเลือด ตี splash อีก โจมตีไกลอีก โอ้โห ครบสูตรเลย อะไรจะเอาใจกันขนาดนั้น โอเคครับเล็งแล้วกันนะวันนี้ โอ้เหรียญครับ กองเล็กซะด้วย จัดไปอย่างรวดเร็วครับ ให้ได้ลุ้นกันด้วยวันนี้มีอะไรบ้าง ด่านใหม่จะมาแล้วนี่ ไม่คืนนี้ก็คืนพรุ่งนี้แหละ ตายเลย กดโล่ไม่ทัน จังหวะก็ปั๊มไปเลยครับ ยิงมิสไซล์ไป ปั๊มเสร็จก็ส่งไปครับ พัดกลับ พัดกลับก็ยิงซ้ำไปอีก จอซูมก็แช่ ถอยจอมานิดนึง แล้วก็ส่งไป จังหวะว่างก็ปั๊มครับ พอตัวรีหลายๆตัวก็ส่งไปอีก แล้วก็ยิงซารี่ครับ ซ้ำด้วยเมเทโออีกที จัดเต็มไหม โอ้ยังเหลือรอดเลย ตายละ 3 4 5 ติดโล่ไว้ก็ไม่น่ากลัวแล้วครับ ทำให้เรามีเวลา ได้คิดบ้างไง คือถ้าแบบไม่มีโล่เนี่ย มันพรวดเดียวจบเลย ด่านใหม่คงได้แต่เล่น stage พิเศษนะ 240 ยังไม่ผ่านเลย <laughs> ชีวิตมันเศร้า ก็เดี๋ยวถ้าขนนกเหลือก็อาจจะลงดูครับ โอเคเหรียญอีกแล้วว่ะ กองเล็กด้วย กับครั้งที่3 6ดาวก็เอานะ กดโล่ทันไหมไม่ทันอีกแล้วครับตายไปหนึ่งตัว มันรี2ตัวก็ปล่อยไว้ก่อนครับให้มันรีสัก3ตัวก่อน เจอหน้าพัดกลับเลยครับ แล้วก็ปั๊มแซลลี่รอเลย จอซูมก็แช่ แล้วก็กดปล่อยตัวครับ ถอยออกมาแล้วก็ปั๊มแซลลี่ต่อ พอรีหลายๆตัวก็กดส่งออกไปครับ ซ้ำไปเลย ตามด้วยแซลลี่ครับแล้วก็ส่งไปอีกระลอกหนึ่ง เนี่ย ครบเครื่องเลยนะ แต่ก็ยังไม่ตายอยู่ดีว่ะ เก่งเกินไปแล้ว ใจเย็นได้ไหมเนี่ยได้แล้วนะไม่น่าจะหลุดมาหรอก คุณแมวเขาอนุญาตเข้าห้อง เรายกมือไปว่าไม่ให้เข้าครับ เขาก็เข้าใจเอาไว้ลุ้นกัน กบ โอ้ข้าวโพดว่ะ สรุปวันนี้เครื่องผมล็อกนะครับ โดนล็อกไปแล้ว เซ็งจริง ขออนุญาตไปดูครับ ก็เก็บเลเวลไปด้วยไง ไปดูก่อนว่าตัวไหนมันเลเวลเต็มละ ข้าว5อย่างนี้เต็มร้อยรอรีวิวแล้วกัน แต่หลายๆคนคงจะรู้แล้วล่ะโอเคเลยเน่เต็มอีกแล้ว เต็มก็เอาออกครับตัวอื่นมากินเลเวลแทน รู้สึกว่าเพิ่งได้กบแดง5ดาวไปตัวหนึ่ง แล้วก็แซนตัวหนึ่ง ก็พอได้นะ แต่ตัวที่เราอยากได้สุดๆยังไม่ได้ไง กบ7ดาวมันยังไม่ได้กบ6ดาวก็พอได้บ้างนะ ยังพอติดไม้ติดมือบ้าง เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้นะ แต่บางทีก็ช้าไปนะ กว่าจะให้เราได้ คือเจมกับ ไอหมีน้ำแข็งอะยังไม่ครบเลยไง บางทีก็ คาใจอะ <laughs> เล่นมาต้องเยอะแล้วต้องนานแล้วยังไม่ครบอีก เพิ่งจะครบเลเน่ด้วยซ้ำ ด่านนี้ก็ไม่ต้องรีบครับ ด่านใหม่มาไม่รู้จะแกะด่านให้ได้หรือเปล่านะ พัดกลับครับ รู้สึกว่ามันจะตีแรงสู้แล้วได้ สาวซูมก็แช่ครับ จังหวะนี้ตีโล่สองเขาให้ได้ครับ อันนี้รอตัวเก่งๆเรานั่นก่อนแล้วค่อยนั่นก็ได้ ปั๊มแซลลี่ไปเลยครับ ประหยัดค่าเมเทโอ โอเคครับ ยังไงก็แนะนำตัวยิงไกลนะสำหรับยุคสมัยนี้ แต่ถ้าใครคิดว่า อัดไหวก็เชิญ ใครที่จะเล่นแบบยัดป้อมเหมือนเดิมอะก็ตามสบาย มันมีให้ลุ้นอีกอย่างนี้นะ เหรียญนี่วะจะเล็งไปทำไมวะ เซ็งเลย แม่อุตส่าห์เล็งฮิตแมนอย่างดี มีลุ้นอีกอย่างว่าด่านใหม่จะ drop ตัวอะไรไงครับ5ดาวอีก2ตัวละมั้ง5ดาวตัวไหนเอ่ยที่จะ drop ไม่รู้ตัวเก่าๆหมดแล้วยัง อาจจะเป็นเอาฮิตแมนไป drop ก็ได้มั้ง ก็มีสิทธินะเพราะยังไงฮิตแมนก็ <laughs> มันดูอ่อนๆไปแล้วป่ะ ก็มีอีกหลายตัวนี้นะโอ้ยพัดกลับเถอะ ตีแข็งไม่ไหวมันตีแรงกว่า ปั๊มไหมครับติดโล่แล้วล่ะไม่น่ากลัวละแล้วก็ส่งไปชุด ยิงแซนลี่ให้ได้ครับเบรกเกมไปตายแล้วนี่ แค่มันติดปั๊บโจมตีเร็วๆก็ไม่มีปัญหาแล้วอย่างเนี้ยไม่ค่อยติดบ้างก็ เซ็งเหมือนกัน ยืนต้องหลายตัวไม่ออก skill กันเลย ruby ผมก็น่าจะครบแล้วนี่ใช่ไหม จะเก็บไว้กบแดงดีป่าวะหรือจะรอตัวใหม่เดี๋ยวรอดูตัวใหม่แล้วกัน โอเค10 ruby save แป๊บ เล็งฮิตแมนนะ ได้10 ruby ก็เอาอะ โอเคครับเดี๋ยวจัด ruby เข้าทีมก่อนนะครับ จะบ้ามีที่ไหนล่ะ น่าจะมีแบบคุกกี้รันก็ได้นะ ตีบวกสมบัติอะไรพวกนี้ ไม่แนะนำเลยกว่าเดี๋ยวเขาเอาไปทำ นี่เป็นปีที่2ของ LINE Rangers คิดว่าจะมีปีที่3ไหม มันยังไปได้อีกเรื่อยๆนะ คือแต่ก็อยู่ที่ว่า พวกเราจะจ่ายกันไหวหรือเปล่า คือถ้าพวกเราจ่ายกันไม่ไหวเกมมันก็อยู่ไม่ได้ไง ไปลืมพัดกลับว่ะ แม่งแรงดีจริงไอ้พวกนี้ตีสู้มันไม่ไหว แอบปัดพลังโจมตีแน่เลย ครับยิงซ้ำไปครับจังหวะก็ปั๊มไปด้วย4ตัวแล้วตัวส่งไป ยิงซันเล่ไปครับ ไปเบรกได้อีก3วิ น่าจะให้บอสตายแหละโอ้โหโดดไปแล้ว โดดดีครับดีที่มันติดโล่ จบ โอเคอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหรียญกับ ผัก เสียงแหกทำไมวะ สักครู่ครับ โอเค แหมวันนี้ก็ร่างกายแข็งแรงดี เหรียญนะครับเบื่อจังเลยโอเคกองใหญ่ก็ยังดี คือถ้าจะได้เหรียญก็กองใหญ่แล้วกัน ผักนี่มันเท่าไหร่แล้วอ่ะ132แล้วอ่ะ พี่ไม่ขายนะพี่เก็บไว้ก่อน ในอนาคตอาจจะต้องมีตัว EVO ตัวบ้าบออะไร ข้าวโพด118โหนี่ไงได้ EVO ขึ้นก็ใช้เนี่ย แต่เราจะมีปัญญา EVO ขึ้นสักกี่ตัวละ ดูไม่มีแววเลย โอเคครับหมดหรือยัง โอเคได้อีก ไปดูซิเอาให้หมดไอ้นี่สิ127เล็งรูบี้แล้วกันชั้นนี้ ถึงจะอยากได้ไอ้นักแสดงตัวร้ายก็ รีบกดโล่ครับ กลัวตัวตาย ก็น่าจะได้ไอเทมค่าไอเทมคืนแล้วนะจบแต่ละด่านตรงเนี้ย พัดกลับครับ ติดโล่เอ้ยแช่แข็ง ด่านใหม่ไม่รู้จะต้องใช้ถึงขนาดไหน ผมก็เห็นป่ะกลับมาที่สายเดิมคือพยายามจัดทีมให้มัน ทีมเดียวได้ทุกด่านไง ขี้เกียจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ก็น่าเบื่อนะแบบต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย ไป จบโอเค อย่างแรก ไม่ใช่เหรียญกับผัก อย่างสอง อะไรเดีย ตัวร้ายกับรูบี้อะไรก็ได้สักอย่าง เหรียญแล้วครับ โอ้โห <laughs> โอเครีบจบครับ จะได้รีบลงให้ดูกัน แต่พวกนี้จะจัดเต็มๆแล้วกัน จะพยายามไม่นอนดึก จะได้มีเวลาร่างกายแข็งแรง ไม่อ่อนเพลียไปซะก่อน แช่ทันไหม โอ้โห ตีก่อนอีกอะอะไรวะ กะแช่ก่อนนี้ไง จะได้หลุดไปอัดเต็มๆ ติดโล่หน่อยสิลูก เขายังชั่วสบายใจแล้วติดโล่ได้ เอาเว้ย มีเวลา14 วิ รอดแล้ว โอเค ประหยัดไอเทมได้ไปหนึ่งอย่างครับ โอเค ติดโล่ต่อ เนี่ย ถ้ามีโล่ก็สบายอย่างนี้แหละ แต่พี่ว่าสกอตก็โอเคนะ คืออย่างไอตัวเนี่ย บาวนักสืบแบบมันต้องยืนประชิดไง ส่วนสกอตจะยืนประมาณจีจี้เนี่ย คือห่างมาอีกหน่อย ทำให้แบบ เหมือนตัวโจมตีไกลอะระยะโจมตีไกลกว่า ก็ทำให้โอกาสได้เหรียญเพิ่ม <laughs> โอเคครับกองใหญ่ ยืนห่างไง มันก็ทำให้ ได้ออก skill ก่อน ได้โจมตีก่อน เหมือนใกล้ขายาวกว่าก็วิ่งได้เร็วกว่าประมาณเนี้ย ใน1ก้าวได้ระยะมากกว่า เสียหายอีกแล้ว โอเค รอบสุดท้ายแล้วนี่ จัดอย่างรวดเร็วครับ แหมเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ ความบ้าบอหนนี้ โอเคครับ ตีเร็วด้วยเพื่อนเก่งแน่เลย เฮ้ย แช่ทันไหมไม่ทันอีกแล้วป่ะ โอ้ เซ็งตัวเอง มันตีเร็วกว่าเดิมเยอะเลย โอเคครับ ใส่ไปติดโล่หน่อย ติดโล่แล้วครับ นับไป14 วิ โอ้ตัวใหม่ไม่ติดโล่ด้วยป่ะ ไม่ถึง14ติดแล้ว เบรกไปได้หน่อยครับ โอ้ไม่ติดทันด้วย14 วิสบายครับ ไม่ต้องรีบอะ ตัวที่จะโดน damage ก็อาจจะเป็นแค่หมัดไฟครับ ที่เหลือน่าจะเหยียดไกลพอ นอกจากไอ้พวกบอสโหดๆก็มีนะ ส่วนใหญ่เพราะบอสพวกนั้นก็โดนยัดป้อมตายหมดแหละ ก็เล่นตีสเปซถึงแนวหลังหมดเลยเนี่ย โอเคครับ ครั้งสุดท้าย โอเค ได้รู้อย่างอื่นครับ แรงโรบี้แล้วกัน โอ้โห ล็อกหมดเลย <laughs> ด่านนี้ล็อกหมดเกลี้ยง โอเคครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ